สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ฟอร์มโดนใจเจ้าชาย ฝ่าพระบาทฟาอิกชื่นชมฝีเท้าสองนักเตะดีกรีทีมชาติไทย ฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียนะครับเจ้าชายจากรังฉลามชลออกมาชื่นชมในสองฝีเท้าของนักเตะไทยและมีโอกาสได้ย้ายมาค้าแข้งในศึกลิเวอร์ไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เพื่อพิสูจน์ฝีเท้าในเส้นทางสายนักฟุตบอลอาชีพ และเป็นกระแสที่ฮือฮาเป็นอย่างมากสำหรับการย้ายทีมและย้ายมาค้าแข้งในเมืองไทยของฝ่าพระบาทฟาอิกหรือฟาอิกเจฟฟรีย์โบเกียนะครับแข้งตัวรุกจอมเลื้อยของฉลามชลชลบุรี เอฟซี โดยล่าสุดนะครับฝ่าพระบาทฟาอิกก็ได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์และเปิดเผยรายชื่อนักฟุตบอลในศึกไทยลีกที่ตนชื่นชอบซึ่งตัวตัวก็ได้ชื่นชมฝีเท้าของกฤษดากาแมนและสุภโชคสารชาติสองแข้งดีกรีทีมชาติไทยโดยจากการเปิดเผยผ่านทางรายการฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดทางฝ่าพระบาทฟาอิกก็ได้เปิดเผยถึงดาวเตะที่ชื่นชอบด้วยใจความที่ว่าหากมองไปในทีมของผมคนที่มีความตั้งใจเป็นอย่างมากนั่นก็คือกฤษดากาแมนเขาทำงานได้ดีในรายการอาเซียนคัพเขาเป็นผู้เล่นที่มีความตั้งใจมากและเขาอายุอย่างน้อยแน่นอนว่าเขาเป็นตัวอย่างที่ดีซึ่งผมคิดว่าเขายังมีอะไรที่จะโชว์ออกมาอีกเยอะส่วนนักเตะอีกคนที่ทำงานได้ดีในนามทีมชาติก็คือสุภโชคสารชาติแน่นอนครับเป็นผู้เล่นที่ดีของบุรีรัมย์และในความเป็นจริงยังมีนักเตะที่ดีอีกหลายคนแต่ตอนนี้ผมคิดออกเพียงเท่านี้ กระหึ่มญี่ปุ่นเทพอาร์มรับแชมป์ศุภวุฒิ ชื่นมื่นส่งท้ายซีซั่นฉลองแชมป์กับนาโกย่า ศุภวุฒิเถื่อนกลางนะครับดาวยิงจอมเก๋าชาวไทยที่ค้าแข้งให้กับนาโกย่าโอเชียนช่วยทีมเก็บชัยชนะในเกมนัดสุดท้ายพร้อมเข้าพิธีมอบถ้วยแชมป์ปิดท้ายซีซั่นได้อย่างยิ่งใหญ่ ความเคลื่อนไหวของวงการฟุตซอลล่าสุด ศุภวุฒิเถื่อนกลางดาวยิงดีกรีทีมฟุตซอลทีมชาติไทยที่ปิดท้ายซีซั่นในศึกฟุตซอล เอฟ ลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ได้อย่างยิ่งใหญ่และสวยหรูหลังผ่านต้นสกัดนาโกย่าโอเชียนเก็บชัยชนะเหนือบอลุตนากาโนะไปสี่ประตูต่อสามพร้อมฉลองแชมป์ได้อย่างชื่นมื่นกับต้นสกัด โดยผลงานตลอดทั้งฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ของสโมสรนาโกย่าโอเชียนที่จบลงด้วยการคว้าแชมป์เป็นสมัยที่สิบสี่ของสโมสรทีมลงเล่นไปทั้งสิ้นยี่สิบสองนัดโกยแต้มไปถึงห้าสิบเอ็ดแต้มแบ่งเป็นการเก็บชัยชนะสิบหกนัดเสมอสามและแพ้สาม ทิ้งห่างทีมอันดับที่สองอย่างโซดาเบมาเร่ที่เก็บไปสี่สิบเอ็ดแต้มโดยสำหรับผลงานของเทพอาร์มศุภวุฒิเถื่อนกลางตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เจ้าตัวทำไปสิบประตูแถมกับแอสซิสต์ได้อีกห้าประตูจารึกสถิติคว้าแชมป์สองสมัยซ้อนกับต้นสังกัดอย่างนาโกย่าโอเชียนและย้ายไปค้าแข้งในดินแดนปลาดิบในรัฐกระหึ่มจริงๆ เคนโพสต์ให้กำลังใจเจชนาทิพย์หลังย้ายไปร่วมทัพฟรอนตาเร่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง จากพี่ถึงน้อง เคนโทคุระนะครับกองหน้าจอมเก๋าอดีตเพื่อนร่วมทีมของชนาธิปสรงกระสินธ์เอามาโพสต์ให้กำลังใจแข้งรุ่นน้องในการเตรียมตัวฝึกซ้อมเพื่อปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเร่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้โดยหัวหอกร่างโยงในวัย สามสิบห้า ปี ซึ่งปัจจุบันค้าแข่งกับสโมสรวีวาเรนนางาซากิทีมในศึกเจลีกสองตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมาโดยลงเล่นรวมทุกรายการไปทั้งหมด สามสิบแปด นัดยิงได้เจ็ดประตูกับ ห้า แอสซิสต์ อีกทั้งยังมีส่วนพาทีมวีวาเรนเอาชนะคอนโซเลซัปโปโรอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาในศึกแอมพอร์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สาม ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง แต่ก็ไปตกรอบ สี่ ด้วยการพ่ายแพ้คาชิมะอัลเลอร์ หนึ่งสาม นะครับ อย่างไรก็ตามเคนโทคุระก็ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวให้กำลังใจเจชนาธิปว่าดีใจที่ได้เจอชนาอีกครั้งหลังย้ายมาคาวาซากิฟรอนตาเร่ซึ่งก็ไม่ได้เจอเลยเกือบเกือบสองปีแม้ว่าอาจจะมีโอกาสได้ ดี เอ็ม หรือส่งวิดีโอคอลหากันบ้างแต่พอได้เจอตัวเป็นๆอีกครั้งก็ยังรับรู้ได้ถึงความอบอุ่นแบบที่ชนาเคยเป็นเหมือนเดิม ซึ่งการได้ชนะมาร่วมทีมเก่าของผมสมัยเริ่มต้นเป็นอาชีพนักฟุตบอล ต้องบอกเลยว่าชีวิตมันก็เหมือนเรื่องตลกอะไรก็เป็นไปได้ส่วนตัวผมเองก็หวังที่จะคอยเชียร์เต็มที่กับการตัดสินใจเพื่อเติบโตต่อไปของชนะตอนนี้แม้ว่ากลุ่มสตาฟโค้ชหรือเพื่อนนักฟุตบอลในช่วงที่ผมอยู่อาจจะไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วแต่ความรู้สึกกับบรรยากาศที่มีกองเชียร์เพียง สองพัน คนในสมัยที่ทีมยังไม่เก่งขนาดนี้ทุกคนทั้งแฟนบอลทีมงานสตาฟโค้ชนักเตะยังมีความรักในสโมสรแห่งนี้และคอยให้กำลังใจกันโดยตลอด ขณะเดียวกันผมก็ไม่เคยลืมเลยที่ต้องมาซ้อมเต้นสไตล์โอตะเพื่อโชว์ที่ฮากิฮาบาระ ขณะเดียวกันก็ได้เห็นชนะกลับมาซ้อมด้วยรอยยิ้ม กับทีมที่ผมรักถือว่าเป็นภาพที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งสู้เต็มที่นะชนะทางด้านชนาทิพย์เองก็ได้ตอบกลับคอมเมนต์ว่าขอบคุณที่รักฉันเสมอมาดีใจที่ได้เจอพี่ชายที่รักเช่นกันถ้าคุณมาโตเกียวไปกินข้าวกันฉันหวังว่าจะได้เจอคุณอีกครั้งมาสนุกกับฟุตบอลกัน โดยสำหรับเคนทูคุระเคยผ่านการค้าแข่งมาแล้วทั้งคาวาซากิฟรอนตาเร่ เพสปาคัตสุสึวิสเซลโกเวฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรเซเรโซโอซาก้าและวีวาเรนนางาซากินะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนแรกๆนะครับที่เป็นเพื่อนชนาทิพย์ที่คอนโซเลซัปโปโรนะครับคอย support คอยช่วยเหลือตลอดมานะฮะ วีรวัฒน์โนโดมงานดีทั้งพี่ต้นและน้องน้ำตาล เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องที่หน้าตาดีอย่าบอกใครเลยนะครับโอ้โหสำหรับผู้กองต้น ร้อยตำรวจเอกนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนโดมแข้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีดีกรีทีมชาติไทยแชมป์อาเซียนคัพล่าสุดกับน้องสาวอย่างน้ำตาลทิพนารีวีรวัฒน์โนโดมนักแสดงสาวจากสังกัด จี เอ็ม เอ็ม ที วี รายของผู้กองตรงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอะไรมากนักนะครับเพราะเป็นอดีตนักเตะโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี บี ซี เทโรศาสนะก่อนที่จะมาอยู่กับปราสาทสายฟ้า ดีกรีอดีตทีมชาติไทยชุด ยู สิบเก้า ปี ยู ยี่สิบสาม ปีและชุดใหญ่นะครับ ขณะที่น้องสาวอย่างน้องน้ำตาลในวัย ยี่สิบห้า ปีล่าสุดพลิกมาเล่นเป็นบทตัวร้ายครั้งแรกในซีรีส์ The Player รักเป็นเล่นตายกับบทบาทของกีวีเกวลิน ธีรชัยชาญไฮโซสาวสวยนะครับที่เห็นได้ชัดเจนว่ามีการพัฒนาในการแสดงขึ้นมาก พี่น้องคู่นี้ทั้งพี่ต้นและน้องน้ำตาลมีภารกิจต่างคนต่างทำแต่ทั้งคู่ก็มีความสนิทสนมกันมากทั้งคู่เป็นบุตรของพ่อหมู ณรงค์ศักดิ์กับคุณแม่ จรินวีรวัฒน์โนโดมนะครับ ก็เรียกได้ว่าครอบครัวนั้นโอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะแล้วก็ มีพี่ชายที่หล่อและเตะบอลเก่งนะฮะแล้วน้องสาวก็ สวยแล้วก็เล่นหนังเล่นละครเนี่ยสุดยอดจริงๆนะฮะครอบครัวเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมนะครับ
One, two, three, four.